Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.
บ้านเรียนรู้ชุมชนริมน้ำจันทบูร บ้านพักประวัติศาสตร์หลวงราชไมตรี ธนาคารออมสิน ศาลเจ้า สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยชุมชนของเรา กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพในชุมชนริมน้ำจันทบูร วันนี้ครูนุ่นจะพาเด็กๆ มาเดินเที่ยวชมสภาพแวดล้อมภายในริมน้ำจันทบูรนะคะ เอ๊ะว่าแต่คนในชุมชนนี้ประกอบอาชีพอะไรกันบ้าง ตามครูนุ่นมาเลยค่ะ พ่อค้าขายต้นไม้ค่ะ แม่ค้าขายจิวเวลรี่ค่ะ แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ พ่อค้าขายกาแฟและขนมปังค่ะ แม่ค้าขายของฝากค่ะ พ่อค้าขายเบเกอรี่ค่ะ แม่ค้าขายอาหารค่ะ พ่อค้าขายไอศครีมค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะเด็กๆ พ่อค้าขายยาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ไปเดินชมสภาพแวดล้อมภายในชุมชนริมน้ำของเรากันแล้ว สภาพแวดล้อมประกอบไปด้วยศาลเจ้า ธนาคาร บ้านเรียนรู้ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ ร้านค้าต่างๆ เป็นต้น ซึ่งอาชีพหลักของคนในชุมชนนี้ก็คือ ค้าขายนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้คุณนุ่นหิวมากเลย ขอตัวลาไปหาอะไรทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย